สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ เปิดภาพล่าสุดเบลล่าราณีหลังเลิกเวียร์ ศุกลวัฒน์ในวันที่อ่อนแอที่สุด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกวงการบันเทิงและแฟนคลับเป็นอย่างมาก เมื่อพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่าราณีได้ลดสถานะจากคนรู้ใจเหลือเพียงแค่พี่น้อง ปิดตำนานรัก เก้า ปี ทำให้แฟนคลับต่างรู้สึกเสียดายที่รักครั้งนี้ต้องจบลงค่ะ เพราะทั้งคู่เป็นคนที่รักของคนรอบข้าง อยากให้ครองรักกันนานกว่านี้ ซึ่งสัญญาณการเลิกกันของทั้งคู่นั้น นักข่าวเริ่มจับโป๊ได้ว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่เวียกลับมาจากถ่ายภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง สิบสาม หมูป่า ที่ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งตอนนั้นขาไปขากลับ เบลล่าก็ยังคงไปรับไปส่งอยู่ หลังจากนั้นทั้งคู่เริ่มมีการจับเข่าคุยกัน คบกันปีที่ เก้าถึงสิบ แล้ว มันมีบางอย่างที่รู้สึกว่าการไปต่อทำให้เราไม่มีความสุขเท่าเดิม ถอยกันคนละก้าวดีกว่า จบความสัมพันธ์ด้วยความรักและเข้าใจกันของทั้งสองฝ่ายค่ะ ต่อมาทางด้านเบลล่าราณีก็ได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกถึงประเด็นดราม่าดังกล่าว โดยยอมรับว่าเลิกกับเวียร์ ศุกลวัฒน์จริง หลังจากศึกษาเรียนรู้กันมา เก้า ปี แต่พอถึงวันหนึ่งที่มุมมองไม่เหมือนกัน เราเลยมาตกลงว่ามาเป็นพี่น้องที่ห่วงใยและปรารถนาดีต่อกันค่ะ ส่วนรายละเอียดไม่ขอพูดถึง เนื่องจากมันเกี่ยวข้องกับทั้งคู่ อยากเคารพความเป็นส่วนตัวของหนุ่มเวียร์ค่ะ ล่าสุดสาวเบลล่าก็ได้ออกมาโพสต์ภาพอัปเดตชีวิตอีกครั้ง เป็นภาพที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับคุณแม่และน้องหมาแสนรัก ซึ่งเป็นการกลับใช้เวลากับครอบครัวคนที่สำคัญที่สุด ในวันที่เลิกลากับอดีตแฟนเวียร์ ศุกลวัฒน์ โดยระบุแคปชั่นว่า Simple Holiday ขอขอบคุณที่มาข่าวจาก T News ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ